สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพบกันยามเย็นนะครับคลิปนี้ วันนี้ออกไปวิ่งได้สิบรอบสนามกีฬาฟุตบอล ทุกวันผมจะออกไปวิ่งทุกวันครับตอนห้าโมงเย็นเนาะ วิ่งเหยาะๆนี่แหละครับวิ่งจ็อกกิ้งเนาะ รักษาสุขภาพให้แบบว่าเราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะเราอายุเยอะ ก็ต้องออกกำลังกายนะครับเพื่อจะได้ร่างกายแข็งแรงเนาะ วันนี้ที่นาลุงพลนะครับ ลบคำสบประมาทของฝ่ายตรงข้ามเนาะ ที่ฝ่ายตรงข้ามชอบแซะว่าที่นาลุงพล องค์ปู่ปริจิตรร้างคนมาเยี่ยม ร้างคนมาแวะ มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก่อนหน้านั้นก็มีดราม่าอยู่เนาะที่ชอบมาแขวะ เนาะ มาแขวะว่านาลุงพลองค์ปู่ปริจิตรร้างคนแล้ว ไม่มีใครมาเยี่ยมมาชม จริงๆแล้วนะผมส่องดูนะยูทูบเบอร์รอบนาลุงพลหลายๆช่องเลย ผมจะส่องดูว่าที่นาลุงพลนี้มีกิจกรรมอะไรเนาะ คลิปของป้าแตนก็ดูของมนโอมผมก็ดูอยู่ ดูประจำก็ดูความเคลื่อนไหวนะยิ่งวันนี้ก็เหมือนกันนะที่นาลุงพลไม่ร้างคนเลยนะครับ มีกิจกรรมอยู่ มีบรรดาพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะแม่แม่ เอฟ ซี หลั่งไหลกันมาเนาะมาแวะชมสักการะองค์ปู่ปริจิตร แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมนางรำเนาะ หลายๆท่านเลยอะที่รำถวายองค์ปู่อะเนาะ หลังจากที่ป้าแตนกลับมาจากกกอกเนาะกลับมาที่นาลุงพล ก็มาแวะทักทายบรรดา เอฟ ซี เนาะ วันนี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว สมพรปากคึกคักนะครับมียูทูบเบอร์หลายๆท่านเลยเนาะ ก็มี เอฟ ซี มากันเนาะเป็นรถตู้เลยเนาะ แวะมาเยี่ยมเยียน มาสักการะองค์ปู่แม่ เอฟ ซี ใจดีท่านหนึ่ง ก็ได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอ่าเหมาเหมาก๋วยเตี๋ยวป้าแตนพรุ่งนี้ หนึ่งพันบาทเอาเลี้ยงบรรดายูทูบเบอร์ ที่นาลุงพลจะได้ทานกันเนาะ เสียดายเนาะผมอยู่ไกลเนาะอยู่ ปักใต้ ไม่ได้กิน ไม่ได้มีโอกาสได้กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือป้าแตนเนาะว่ามันจะอร่อยยังไงเนาะ ตามความเห็นของผมนะ ที่นาลุงพลอะ ตราบใดที่มีองค์ปู่ปริจิตรตั้งตระหง่านสวยงามอยู่อย่างนี้นะ ไม่มีวันร้างผู้คนแน่นอน บรรดา เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะต้องแวะเวียนมา ชมนะความสวยงามมาสักการะองค์ปู่นะ ทางภาคอีสานนี่ส่วนใหญ่นี่จะนับถือพญานาคกันเยอะนะ ดูอย่างที่วัดศรีสุทโธใช่ไหมพญานาคอะไรนะองค์ปู่ศรีสุทโธนั่นนะ เห็นไหม ผู้คนหลั่งไหล ไปกันสักการะไม่ขาดคนนะ นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นที่ องค์ปู่ใหญ่ของอาจารย์นอตตี้อ่ะเห็นไหมก็ยังมีบรรดา เอฟ ซี มี คนที่เขานับถือ องค์พญานาคอ่ะจะแวะเวียนไปเยี่ยมไปชมกันนะตามเทศกาลต่างๆอ่ะ ที่นา จอนี่ มือปราบก็เหมือนกันก็มีองค์ปู่ มีพญานาคนะอ่าก็มี เอฟ ซี มีลูกค้าแวะเวียน เอฟ ซี ของจอห์นนี่มือปราบแวะเวียนไปเยี่ยมชมไปสักการะกันเต็มไปหมดอะ ที่นาลุงพลก็เหมือนกัน ตราบใดที่องค์ปู่ปริจิตรตั้งตระหง่านสวยงามอยู่อย่างนี้นะ ไม่มีวันร้างผู้คนแน่นอน ไม่ร้าง เอฟ ซี แวะเวียนมาเยี่ยมมาชมมาสักการะแน่นอน ลบคำสบประมาทของ ฝ่ายตรงข้ามนะคนที่ไม่มีผมเนาะ แต่ก่อนเขาสบประมาทเนาะแปลว่างู ห้าท่อนอะไรลักษณะนี้เนาะอืม คิดดูยิ่งวันหน้านะ หากลุงพลนี่ ชนะคดีเนาะชนะคดีความพ้นหลุดออกมานี่ ยิ่งดังใหญ่เลยล่ะเชื่อตะผมเชื่อในความบริสุทธิ์ของลุงพลนะ ลุงพลนี่ผมเชื่อมั่นว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายนะ อนาคตข้างหน้าก็จะมีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนักท่องเที่ยว ทั่วโลกเนาะจะได้แวะเวียนมาเยี่ยมชม มันก็แล้วแต่เทศกาลเนาะหน้าไหน วันนักขัตฤกษ์เนาะคนที่เลื่อมใสศรัทธาองค์พญานาค เขาจะมา สักการะกันเนาะสายมู มันก็แล้วแต่มุมมองของคนเนาะใครนับถือหรือไม่นับถือเนาะ คนที่เขาไม่นับถือเราก็ไม่ว่ากันคนที่นับถือศรัทธา เขามีจิตศรัทธาเขาก็อธิษฐานเขาก็สมหวังของเขานะ มันอยู่ที่ความศรัทธา ปาฏิหาริย์จะเกิดได้ก็จากความศรัทธาของเราเนี่ยแหละให้ความเคารพนับถือสิ่งนั้น จิตใจผูกพันกับสิ่งนั้นเนาะยึดมั่นสิ่งนั้นเกิดปาฏิหาริย์แน่นอนเนาะ แล้วก็วันก่อนนะก็มี นาง นางแดง <laughs> ยังไม่ ยังมาแวะเวียนมาแซะลุงพลนะ <laughs> ไม่อยู่สุขนะทะเลาะกับสามีไม่พอนะยังยังจะมาแซะลุงพลอีกนะเออร้ายกาจนะคนคนนี้ อืม คงสงสัยคงจะเงียบเหงามั้งหงอยมั้งอยากให้ลุงพลโต้ตอบมั้ง มาแซะมา ดีแล้วล่ะอย่าให้ลุงพลรู้นะลุงพลอย่า อย่าให้ลุงพลไปโต้ตอบนะ อย่าไปให้แสงอย่าไปให้ค่าเขาปล่อยเขาอยู่กันตามลำพังเนาะ ปล่อยเขาทะเลาะกับผัวเขาไปเถอะเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวด้วย <laughs> เราอยู่มาดีแล้วเราแยกออกมาดีแล้ว ทุกวันนี้สงบดีแล้ว ปล่อยพวกเขา ทะเลาะกันเองเนาะ อดีตสามีกันนะ <laughs> แล้วก็ยังมีบรรดายูทูบเบอร์ฝั่งฝั่งทางนู้นอ่ะฝั่งของเขาอ่ะที่แตกเป็นสองสายอ่ะก็โจมตีกันอย่างนั้นอ่ะนะ ยิ่งมีนายร้อยแปดพันเก้านี่ออกมาแฉทุกวันเลยออกมาด่าทุกวันเลยอ่ะ นางแดงเนี่ยผู้มีกรรมเนี่ยเหมือนกับกรรมตามสนองนางเนาะแต่ก่อนนางจะมาแซะลุงพลกับป้าแตนเนาะแซะประจำอ่ะตอนนี้นางก็โดนแซะนางโดนด่าแล้ว <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรมตามสนองทันตาเห็นนี่แหละนี่ นะคำสาปแช่งของลุงพลนะ เนาะ ได้ผลจริงอ่ะเห็นไหมเขาอยู่ไม่สุขเลยอ่ะเขาทำอะไรไว้เขาก็จะได้สิ่งนั้นเห็นไหม นะใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันแต่ว่าผมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยกรรมสนอง ทุกวันนี้อยู่เป็นสุขไหมไม่เป็นสุขนะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะว่าหนุ่ม ร้อยแปดพันเก้าคนนั้นนะแซะด่าทุกวี่ทุกวันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนุ่มร้อยแปดพันเก้าคนนั้นนะเขาอยู่ฝั่ง นายซึ่งซึมไงอดีตสามีนางแดงใช่ไหม เออเขาช่วยเหลือกันเนี่ย เห็นว่าจะฟ้องร้องอะไรกันนะนะก็มี นายซึ่งซึมก็มีบรรดาแม่ๆอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลืออยู่ใช่ไหมมีบรรดายูทูบเบอร์คอยช่วยเหลือในเรื่องคดีความอยู่ งานนี้ไม่แน่งานนี้มันไม่หมูสำหรับนางแดงนะ เออจำไว้กรรมคืนสนองแล้ว